มาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของโครงการน้องอิ่มท้องสมองพร้อมเรียนรู้จากโรงเรียนวังหินกิติวิทยาคม ตำบลวังหิน อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ ขอเชิญทุกๆท่านครับ ร่วมบริจาคเงินเพื่อที่จะสมทบเป็นค่าอาหารเช้าให้กับนักเรียนจำนวน ห้าสิบหก คนครับ โดยนักเรียน ห้าสิบหก คนนี้มีผู้ปกครองที่ค่อนข้างที่จะฐานะยากจนนะครับแล้วก็เด็กๆทั้ง ห้าสิบหก คนนี้ไม่ได้รับประทานอาหารเช้ามาในการเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารเช้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ จะทำให้สมองของเรานั้น มีประสิทธิภาพในการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารเช้าคือสิ่งที่ดีและก็มีประโยชน์ที่สุดนะครับฝากไปยังน้องๆนักเรียนทุกๆคนนะครับ แล้วก็ฝากไปยังผู้ปกครองทุกๆท่านครับ อาหารเช้าคือสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุด เพราะฉะนั้นให้น้องๆนักเรียนนะครับ ให้ลูกๆหลานๆของท่านได้กินอาหารเช้าก่อนไปโรงเรียนกันด้วยนะครับ ส่วนเด็กๆนักเรียนที่โรงเรียนวังหินกิติวิทยาคม ตำบลวังหิน อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ จำนวน ห้าสิบหก คนนี้มีผู้ปกครองที่ฐานะค่อนข้างที่จะยากจนนะครับ เด็กก็เลยไม่ได้รับประทานอาหารเช้าในการมาโรงเรียนนะครับ จึง ขอร่วมบริจาคนะครับ กับผู้ที่ต้องการจะร่วมบริจาคเงินในการ บริจาคเงินเป็นค่าอาหารเช้าให้กับเด็กๆนักเรียนจำนวน ห้าสิบหก คนนี้นะครับ โดยสามารถบริจาคได้ที่ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยของทางโรงเรียนนะครับ ชื่อบัญชี เงินบริจาคโรงเรียนวังหินกิติวิทยาคมครับ เลขที่บัญชี หกศูนย์สาม ศูนย์เก้าหก สองแปดเก้าสอง นะครับ เลขที่บัญชีย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ศูนย์ ขออภัยครับ เลขที่บัญชีย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หกศูนย์สาม ศูนย์เก้าหก สองแปดเก้าสอง นะครับ หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ผอ.นะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนวังหินกิติวิทยาคม นายธวัช ยะสุคำครับ โทรศัพท์ ศูนย์แปดหนึ่ง สามเจ็ดเก้า สามหกเจ็ดสอง นะครับ ประชาสัมพันธ์ในเทปนี้ก็คือบันทึกเทปวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโครงการน้องอิ่มท้องสมองพร้อมเรียนรู้ โรงเรียนวังหินกิติวิทยาคม ตำบลวังหิน อำเภอเมือง จังหวัดตากนะครับ ขอเชิญทุกๆท่านร่วมบริจาคเงินเพื่อสมทบเป็นค่าอาหารมื้อเช้าให้กับเด็กๆนักเรียนจำนวน ห้าสิบหก คนที่มีผู้ปกครองค่อนข้างที่จะฐานะยากจนนะครับ ทำให้เด็กๆเหล่านี้ไม่สามารถที่จะรับประทานอาหารเช้ามาโรงเรียนก่อนได้นะครับ จึง ขอ ทุกๆท่านนะครับ ร่วมบริจาคเงินนะครับ ร่วมบริจาคเงินครับ เพื่อเป็นสมทบทุนนะครับในการซื้ออาอาหารเช้าเป็นค่าอาหารเช้าให้กับเด็กๆนักเรียนครับโดยบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยครับชื่อบัญชีเงินบริจาคโรงเรียนวังหินกิติวิทยาคมเลขที่บัญชี หกศูนย์สาม ศูนย์เก้าหก สองแปดเก้าสอง นะครับเลขที่บัญชี หกศูนย์สาม ศูนย์เก้าหก สองแปดเก้าสอง นะครับหรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดหนึ่ง สามเจ็ดเก้า สามหกเจ็ดสอง ครับ ผอ.นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวังหินกิติวิทยาคมครับ คุณธวัช ยะสุคำนะครับนี่คือมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องราวของโครงการน้องอิ่มท้องสมองพร้อมเรียนรู้ครับ